โอ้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 โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม JES GAMEMER TV กันเลยนะครับ แคทเกมยามค่ำคืน งามงามงาม เคียบ โอเค เดี๋ยว part นี้เป็น part แรกเลย ขอตั้งชื่อคลิปว่า GOODCRAFT NPC EP 1ชื่อคลิป ที่คิดไว้ ดีเพื่อนแม่งไม่ส่ง โอเค1 2 3 4 รู้ดิรู้ดิรู้รู้ดิ รู้ดิรู้รู้รู้ดิ เก็บโปเตโต้ไว้งั้น เดี๋ยวขอถอดเกาะออกแป๊บเดี๋ยวเกิดเพลง เงี้ยเงี้ย skin เท่โคตร นี่ skin เท่ออโต้ออโต้อนายทองเหม็น ออโต้ออโต้อนายทองเหม็น เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย นี่ปืนยิงปืนปูเงี้ย เนี่ย โอเคเลิกเล่นเถอะเดี๋ยวจะมืดอีกรอบเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโดยถวายงานอย่างใกล้ชิด แต่ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานสมุดและผ้าห่มให้แก่เด็กและชาวบ้านในต่างจังหวัด เมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็กและอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร เช่นเดียวกับต่ายอรทัยที่ยังเก็บของทุกชิ้นที่พ่อหลวงพระราชทานไว้เป็นอย่างดี
แล้วก็1 2 3 4ปะเว โอ้ยช่างแม่งเถอะ โอ้ย ดีนะปิดมอนเตอร์
ต่ายอรทัยย้อนระลึกถึงความหลังเมื่อปีพุทธศักราช 2538 ซึ่งเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม เมื่อได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างใกล้ชิด ในฐานะเด็กยากจนธรรมดาธรรมดาที่อาศัยอยู่ที่อำเภอนากระลวยจังหวัดอุบลราชธานี
โรงเรียนก็จะประกาศข่าวว่าพรุ่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จ มาที่บ้านเรานะ ไปที่อำเภอน้ำยืน เราเป็นโรงเรียนเขตอำเภอทางผ่าน พรุ่งนี้เราต้องทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็จะรวมกันที่หน้าเสาธงแล้วมาซ้อมต้อนรับเสด็จว่ายังไงพรุ่งนี้เราจะต้องทำตัวยังไงอะไรแบบไหนตื่นเต้นกันมากช่วงถึงเวลาที่พระองค์ท่านเสด็จผ่าน จะเป็นช่วงเสี้ยววินาทีสั้นๆเล็กนิดเดียวแล้วก็ด้วย ความที่ระยะ ทางที่พระองค์ท่านจะต้องเสด็จไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันมีเวลาจำกัดได้เห็นแวบหนึ่งความทรงจำนั้นยังตราตรึงยังปลื้มใจอยู่ไม่เคยหายเลยไม่เคยลืมเลย
แม้วันนี้จะอยู่ในช่วงเวลาโศกเศร้า แต่ทั้งต่ายอรทัยและไผ่พงศธรก็ตั้งใจจะเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รวมถึงคำสอนเรื่องการใช้ชีวิตตามรอยพ่อหลวงค่ะ
โอเค วางโครง บ้านข้างๆไว้ประมาณนี้ แล้วทำไมไอ้พวกนั้นมันถึงไม่ยอมติดเว
สามารถที่ทำได้ก็คงเป็นเรื่องของการทำความดี
โอเคติดอ่ะ
กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ การ
texture ที่ใช้ก็ไม่ต้องถามหรอก
ก็คิดว่า
มั้ง
เราคงทำได้
บางคนอาจจะไม่ถาม บางคนอาจจะ ถามว่า เฮ้ย ใช้ texture อะไรเฟ
ความมุ่งมั่นและความ
ขอตอบก่อนเลยว่าใช้ texture
ในด้านกีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
CT
9 ทั้งยังตั้งใจฝึกฝนพระองค์ให้เชี่ยวชาญจนเป็นที่ประจักษ์ทำให้นักกีฬาของไทยหลายคนยกพระองค์เป็นต้นแบบ และน้อมนำคำสอนของพระองค์ในด้านกีฬามาปรับใช้ในการดำรงอาชีพอย่างแท้จริงค่ะ เช่นเดียวกันกับ 3 นักกีฬาคนเก่งที่เรานำมาถ่ายทอดความรู้สึกในวันนี้นะคะ เมื่อครั้งชนะการแข่งขันและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะต่างก็มีในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแรงบันดาลใจสำคัญค่ะ
ให้รักษาสุขภาพให้ดีทำการ ซ้อมหมั่นฟิตหมั่นฝึกฝนแล้วก็จะได้ดี
นี่คือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระราชทานแก่สุระแสงธรรมหรือเขาทรายกาแล็กซี่ อดีตนักมวยแชมเปี้ยนโลกคนที่ 9 ของไทย รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของสมาคมมวยโลก เมื่อครั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทหลังป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จ 4 ครั้ง และยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณอีกครั้ง เมื่อเข้ารับถ้วยพระราชทานในปีพุทธศักราช 2534 ก่อนขึ้นสังเวียนป้องกันแชมป์ครั้งสุดท้ นักชกขวัญใจชาวไทยเผยด้วยความตื้นตันว่าเป็นบุญสูงสุดในชีวิตนักกีฬาตัวเล็กๆที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นและเป็นกำลังใจชั้นเลิศในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติในฐานะนักกีฬาของประเทศ
เป็นกำลังใจแล้วก็ตอนไปป้องกันแชมป์ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีพระฉายาลักษณ์ของท่านไปด้วยทุกครั้งนะก็ได้ก้มกราบแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นเวทีได้ทุกครั้งนะครับเป็นเรียกขวัญและกำลังใจก่อนนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะในทุกครั้งครับผมพระองค์ท่านมีความอดทน เป็นเลิศครับคืออดทนไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดท่านไม่เคยปริปากไม่เคยบ่นไม่เคยเหนื่อยไม่เคย แล้วพระพักตร์ของท่านนี่จะมีแต่เมตตานะครับมันก็เลย
มาดูแล้วเนี่ยความยาวประมาณแบบ16 หน้า นะครับ ซึ่งก็จะเป็นบทเรียกว่าบทอาทิตย์บทอานัตบทอะไรเงี้ยเป็นบทที่สำหรับการนี้โดยตรง
นาวิกโยธินตราดบอกว่าได้มีการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพเรือด้วยการซื้อข้าวสารจากชาวนาโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางโดยได้ซื้อข้าวจากวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดเพื่อนำข้าวสารไปบริโภคในหน่วยทหารทั้งหมดแต่ละเดือนจะใช้ข้าวประมาณ10 ตันเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะนางปรีดาวรรณรัตน์ผู้จัดการวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวชาวนาตราดบอกว่าปัจจุบันมีข้าวเปลือกค้างสต็อกอยู่ 80-90 ตันหลังทหารสั่งซื้อข้าวสารครั้งนี้ทำให้สามารถรับซื้อข้าวเปลือกใหม่จากชาวนาในจังหวัดตราดรวมทั้งข้าวเปลือกจากพื้นที่อื่นๆได้อีกค่ะ แต่มาดูที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยค่ะนางสนองโฉมประดิษฐ์อายุ 51 ปีชาวนาอำเภอป่าโมกบอกว่าตอนนี้เครียดมากนะคะนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วค่ะเพราะว่าหน้าแล้งขาดแคลนน้ำในการทำนาเมื่อชลประทานปล่อยน้ำให้ก็ลงมือทำนาในที่เช่า 19 ไร่พอใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวก็ต้องประสบปัญหาฝนตกลงมาอีกอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้นาข้าวจมน้ำเสียหายไปแล้ว 11 ไร่เหลือพอเก็บเกี่ยวได้เพียง 8 ไร่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำออกจากนามานาน 4 วันเสียค่าน้ำมันวันละ 1,000 บาทแต่ก็ต้องมากลุ้มใจค่ะกับราคาข้าวที่ตกต่ำก็อยากให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาราคาข้าวเพื่อช่วยเหลือชาวนาอย่างเร่งด่วนนะคะ วันนี้นะคะนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะยืนยันประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกค่ะหลังจากที่ตกเป็นจำเลยของสังคมว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรืออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ราคาข้าวในครั้งนี้ตกต่ำ
อ่า งำงำ ประตูมา สติ๊กไม่ต้อง มันกินไม่สติ๊กไม่ง่าย
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่เป็นผู้กำหนดราคาตลาดและไม่เคยมีพฤติกรรมร่วมมือ
อะไรก็ไม่ ก็ไม่
การเมืองเดี๋ยวไปฟังเสียงแถลงบางช่วงบางตอนค่ะ
คณะกรรมการสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับและตัวผมเอง
โอเค part นี้ลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว เดี๋ยวเงียบๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ